สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับสล็อตติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกมพร3ข้อของเจนนี่นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราพกทุนมาที่ 1,700 บาทนะคะ เราจะไปแบบหมุน auto นะคะ ทั้งหมด 30 รอบนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้นะคะ เราขอพรให้อะไรเดี๋ยว แตก scatter ละกันเนาะเรามาลุ้นกันว่าพรนี้นะคะ เราจะได้ไหมนะทุกคน ไปค่ะวายมานะคะทุกคนค่ะแตกเป็นเงินรางวัลก้อนโตนะคะ ทั้งหมด 768 บาทค่ะทุกคน ไปกันต่อค่ะ ถือว่าเริ่มต้นได้สวยนะคะทุกคน เรามาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้นะคะอาซอนะขอพรไว้1ข้อแล้วกันนะคะ คือขอ scatter มารอบหนึ่งนะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าพรนี้นะคะจะได้หรือเปล่านะคะ ตอนนี้นะคะเราหมุนไปทั้งหมด 15 รอบ เหลือ 15 รอบแล้วนะคะ เหลืออีก 13 รอบค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ยังเงียบอยู่นะ เริ่มเงียบแล้วนะคะทุกคน วายมาค่ะ ได้ไป 36 บาทนะ เหลืออีก 7 รอบ วายมาอีกแล้วนะคะ แตกไป 144 บาท แล้วก็แตกไปอีก 88 บาทนะคะ ทุกคนเหลืออีก 3 รอบนะคะ แล้วก็เหลืออีก 2 รอบ อีก 1 รอบนะคะ โอ้โห เสียดายนะคะ ก็คือยังไม่แตกเนาะ เดี๋ยวซอสนะคะจะไปเบ็ดเพิ่มอีก 10 รอบนะคะ แล้วก็พรก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ เรามาลุ้นกันว่าจะได้ไหมนะ เหลืออีก 6 รอบค่ะ อีก 5 รอบ เงียบ เงียบกริบ ทุกคนมันเงียบมากจริงๆ อุ๊ย scatter มา 2 ตัวนะคะ ได้ไป 30 เสียดายนะคะ ไม่มาอีกตัวหนึ่งนะคะ ไม่งั้นพรเราจะเป็นจริงนะคะ แล้วก็ได้มาอีก 28 บาทนะ โอเค อาซอนะคะ ก็จะไป bet อีก 30 นะคะ รอบสุดท้ายแล้ว อีก 30 รอบ ไปกันเลยจ้า จะได้ไหมรอบสุดท้ายแล้วนะคะ รอบนี้ เราได้มาอีก 48 บาทนะคะ เราเหลือหมุนอีก 25 รอบนะคะทุกคน ขอ scatter มาสัก 1 รอบเถอะ เฮ้ย ยังไง ยังไง โอ้โห ได้มา 2 ตัวทุกคนค่ะ ขาดอีก 1 ตัวเท่านั้น ฝันเรา เอ้ย พรเราก็จะเป็นจริงแล้วนะ เสียดายอะไม่ได้นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ เหลือหมุนอีก 18 รอบนะ เหลือหมุนอีก 17 16 รอบแล้วนะคะทุกคนค่ะ เงียบ มากเลยนะคะสำหรับรอบนี้นะ หมุนไปเรื่อยๆ คือแบบว่าไม่มีแตกเลยนะ โอเค เราได้เงินรางวัลก้อนโตบ่นปุ๊บมาปั๊บเลยนะคะ เราได้ไป 720 บาทนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เราเหลือหมุนอีก 9 รอบสุดท้ายนะคะ ได้มาอีก 18 บาทค่ะ แล้วก็ได้มาอีก 60 นะคะ วายมานะเมื่อกี้ เหลือหมุนอีก 6 รอบสุดท้ายค่ะ ได้มาอีก 9 บาทนะคะ มา ได้มาอีก 60 ค่ะ เราเหลือหมุนอีก 2 รอบ อีก 1 รอบแล้วนะคะ รอบสุดท้าย โอ้ ได้มา 19 บาทนะคะ วันนี้นะคะ เราได้ทุนมาประมาณ 300 ไหม พอแบบ คือเดาไม่ถูกนะคะ ว่าเราได้มาเท่าไหร่ เพราะว่าเราได้มาแล้วเราก็เล่นออกไปอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราจะได้ หลายบาทอยู่นะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ อาซอจะเล่นเป็นเกมอะไรนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย